สวัสดีครับนี่คือรายการ Unex Cast Gaming TV นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม SCP 087B พูดถึงชื่อนี้แล้วหลอน นะครับ ภาคนี้สามารถกระโดดได้นั่นเองนะครับ แต่กระโดดแม่งโคตรเวอร์เลย นี้เราจะเดินถึงชั้น 50 นั่นเองนะครับ แต่เราไม่เจออะไรเราจะเลิก เริ่มแนะนำตัวชื่อ Decter นะครับ Decter เดินไป จำจีเมื่อกี้ปอบแปะกระท้อหน้าแว่นโดดโดดโดดจริง นิ้ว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 เล่นแม่งโคตรเกลียดเลย <laughs> อู้เสียงอะไร ใครมาตีกลองแถวนี้ เฮ้ย <coughs> นะครับก็เพิ่งกลับมาจากพันทิปนั่นเองนะครับหลังจากที่ไปเกียนเกตโตกันมานาน <laughs> นี่เป็นเวลา 6 โมง เป็นวัน อาทิตย์ ที่ 13 6 โมงแล้ว6 โมง 6 โมง 13 เดือนพฤษภาคม 2555 ปีนี้เป็นปีแห่งความตลก นี่มันชั้นที่อะไรเนี่ย ชั้น 13 เดินมาแทบตายโอ้ <laughs> โอ้โห เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเหลือแค่30ชั้น เลิกเลย 16 เดินมาได้3ชั้น รั้วนี่เก่ามากนะเนี่ย สนิมกิน บันไดนี่ก็สุดยอด ไม่สามารถเดินกลับหลังไปได้นะครับต้องกระโดด ไม่เจออะไรเลย ภาคนี้ค่อนข้างจะน่าเบื่อนะครับซึ่งเป็น ไม่ใช่เด็ก มันค่อนข้างที่จะหาผียากนั่นเองมัน แต่ที่อะไรวะ เฮ้ยเชี่ยตกใจ อุ้ย เงาผีโอ้ ขนลุกขนลุก โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วชั้น25เจอแล้ว โอ้เจอเงาผี ชั้นต่อไปนี่แม่งเจออะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ยขนลุก อย่าเพิ่งเจอหน้าขาวข้างกำแพงกัน แม่งสุดยอดเลยเจอหน้าขาวข้างกำแพง26ก็26ก็ เดี๋ยว30 30จบเกม โอ้ แล้วมีเสียงคนเดินตาม ในบันไดนี้อาจจะมีวิญญาณอยู่ก็อาจเป็นได้28แล้ว28แล้ว2ชั้น2ชั้น2ชั้นจบเกมจบเกม เอาไม่บอกฉันอีก ไอ้เหี้ยเจออีกแล้ว โอ้ย29อ๋อ เร็วโอ้มืดขึ้นแล้วมืดขึ้นแล้วมันมืดไปแล้วนะมันมืดไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว เย้30จบเกมครับบ๊ายบาย